ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านหมากมี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง โรงเรียนบ้านหมากมี่ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม หมู่ สิบสี่ ตำบลท่าตูม อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการ กิติศักดิ์ พิงศิรินันทกุล ปัจจุบันมีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน เปิดการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามโรงเรียนบ้านหมากมี่ ได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง ด้านการป้องกัน สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ในชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยได้รับการประเมินการดำเนินงานเป็นห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น จำนวนทั้งหมด หก ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปด จัดทำประกาศและเกียรติบัตรห้องเรียนดีเด่นเดือนละหนึ่งครั้งมีการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ โดยบูรณาการกับการจัดการเรียนการสอน มีการกำหนดนโยบายการจัดสภาพแวดล้อม เพื่อเป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ และจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เช่น กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมค่ายคุณธรรม กีฬา กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ เป็นต้น มาตรการที่ สอง ด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านหมากมี่ มีการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน บันทึกผล และสรุปข้อมูลรายงานต่อผู้บริหาร มีการคัดกรองนักเรียนทุกคน โดยครูที่ปรึกษา มีการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดและยาเสพติดในระบบดูแล และติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา มาตรการที่ สาม ด้านการรักษา โรงเรียนบ้านหมากมี่ มีนโยบายในการบำบัดรักษา กำหนดขั้นตอนในการบำบัดรักษาอย่างชัดเจน มีเครือข่ายในการส่งต่อในหน่วยงานสาธารณสุขได้แก่ โรงพยาบาลท่าตูม เป็นต้น ทั้งนี้ยังมีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ให้คำปรึกษาแก้ไขปัญหาด้านยาเสพติด มาตรการที่ สี่ ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านหมากมี่ มีตู้เสมารักษ์แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มีชุมชนเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติด เพื่อให้ความรู้เรื่องภัยของยาเสพติด มาตรการที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านหมากมี่ มีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข มีคณะกรรมการดำเนินงาน และห้องปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดทำความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายต่างๆ และดำเนินการร่วมกับเครือข่ายในการพัฒนาผู้เรียน นอกจากนี้ยังมีการกำหนดติดตามประเมินผล และสรุปรายงานผลการดำเนินงานให้กับผู้บังคับบัญชาได้ทราบ เพื่อป้องกันและเฝ้าระวังปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษา ผลการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหมากมี่ มีการพัฒนาที่เป็นเลิศ คือ การส่งเสริมผู้เรียนตามศักยภาพที่แตกต่าง เพื่อพัฒนาทักษะทางปัญญา และทักษะทางสังคม ด้วยนวัตกรรม สภาหมากมี่ร่วมใจ โรงเรียนปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติด โดยใช้การดำเนินงานรูปแบบ เอ็ม เอ็ม ที Model M Management การจัดการ คณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบ้านหมากมี่ ดำเนินการร่วมกันดังนี้ มีการกำหนดจุดมุ่งหมายการทำงานที่ชัดเจน มีการวางแผน แบ่งหน้าที่ตามทักษะและความถนัดของสมาชิกและลงมือปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง เพื่อให้การดำเนินงานสำเร็จบรรลุจุดประสงค์ หรือเป้าหมายที่ตั้งไว้ M Member สมาชิก คณะครูนักเรียน ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ มีสิทธิ์และมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ T Teamwork มีการทำงานเป็นทีม การทำงานของสภานักเรียนโรงเรียนบ้านหมากมี่ ร่วมกับคณะครู เพื่อน พี่น้อง และหน่วยงานขององค์กรต่างๆ เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วม รับรู้ และเสนอความคิดในการตัดสินใจที่สำคัญ E Evaluation การประเมิน สอดคล้องกับหลักธรรมาภิบาล หนึ่ง ด้านความโปร่งใส สอง การประเมินผลการดำเนินงาน สาม กระบวนการตรวจสอบอย่างเป็นระบบ สี่ การเปิดเผยข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา สามารถตรวจสอบได้ เช่น การรายงานผลการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้แก่ผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับทราบ A Achievement ความสำเร็จ การดำเนินงานและการปฏิบัติกิจกรรมของสภานักเรียน ด้วยความตระหนักในหน้าที่ ความรับผิดชอบต่อบทบาทของตนเอง มีความกระตือรือร้นในการแก้ปัญหา เพื่อให้การดำเนินงานเกิดความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ M Moral คุณธรรมจริยธรรม สภานักเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้อยู่บนพื้นฐานด้านคุณธรรม จริยธรรม ยึดมั่นความถูกต้องดีงาม โดยรณรงค์และส่งเสริมให้เกิดค่านิยมในการทำงานที่ดีงาม ปัจจัยส่งเสริมความสำเร็จ โดยปัจจัยส่งเสริมความสำเร็จอีกหนึ่งปัจจัยได้แก่ คุณภาพของเครือข่าย การมีส่วนร่วม การสร้าง และพัฒนาเครือข่ายการสถานศึกษา ในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านยาง สอง โรงเรียนบ้านน้ำคำ สนง สลากกินแบ่ง สาม โรงเรียนสากขุดดงสำราญวิทยา สี่ โรงเรียนบ้านบัวโคก ห้า โรงเรียนบ้านสมน โดยการบันทึกความร่วมมือร่วมกัน ครูและนักเรียน แกนนำโรงเรียนเครือข่าย ได้ร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ตามมาตรการ ห้า ด้าน มีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข แหล่งเรียนรู้และกระบวนการดำเนินงานภายในศูนย์การเรียนรู้ มีการเผยแพร่การปฏิบัติงานผ่านเว็บไซต์ และเฟซบุ๊กของโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหมากมี่ ได้รับรางวัลที่โดดเด่น และเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่หนึ่ง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านหมากมี่ ขอขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน เครือข่ายโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่มุ่งมั่น พัฒนา แก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อเป็นภูมิคุ้มกัน และส่งเสริมเยาวชนไทย ให้เป็นพลเมืองดี มีคุณภาพในการพัฒนาสังคม และประเทศชาติสืบไป